สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแปลคอมเมนต์สดกันอีกแล้วนะครับ ก็เป็นการแปลสดๆดิบๆเรียวๆไม่มีการตัดต่อใดทั้งสิ้นนะครับ วันนี้เราจะมาในประเด็นของฟิลิปโรเลอร์นะครับ เพราะว่าฟิลิปโรเลอร์เนี่ยกำลังดังในต่างประเทศเลยในตอนนี้นะครับ ช่องต่างๆตีข่าวค่อนข้างเยอะ รวมถึงช่องอย่างเป็นทางการของ เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup ด้วยเอาไฮไลท์ของฟิลิปโรเลอร์มาลงนะครับ แล้วก็ ในไฮไลท์เนี่ยทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยในฟิลิปโรเลอร์ในในนัดที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแฟนบอลชาวต่างชาติเนี่ยให้ความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างในนักเตะรายนี้ หรือให้ความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างในทีมชาติไทยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนอื่นก่อนใดต้องชี้แจงให้ทราบก่อนนะครับ ว่าเราแปลด้วยโปรแกรมอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ ยังไม่ได้เรียบเรียงภาษาให้สละสลวย เพราะฉะนั้นอาจจะฟังแล้วอึดอัดนิดนึงนะครับ ใครที่ชอบความสละสลวยลื่นๆอะไรเงี้ยอาจจะดูช่องอื่นไปก่อน แต่ถ้าใครชอบความเรียวความดิบนะครับแปลกันสดๆก็ต้องช่องนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความเห็นแต่ละท่านเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับอาจจะแปลให้รวบๆนะ อาจจะไม่ได้แบบแปลทุกอักษรขนาดนั้นนะฮะ ก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับอ่ะเขาบอกว่าอันนี้แฟนบอลรู้สึกว่าชื่อจะเป็นเกาหลีนะครับอ่าน่าจะเกาหลีนะนะครับเขาบอกว่าเขายอดเยี่ยมมาก ผลได้ยินมาว่าเขาไม่ได้เป็นแกนนำก่อนนัดแรก ก่อนชิงชนะเลิศนัดแรกนะฮะเขาไม่ได้เป็นตัวหลักนะครับ ก่อนชิงชนะเลิศนัดแรก จากนั้นฉันก็รู้อีกครั้งว่าประเทศไทยนะครับ หรือว่าทีมไทยเนี่ยมีผู้เล่นความสามารถมากมาย แน่นอนว่าโค้ชโพกิ้งก็จำเป็นต้องได้รับคำชมเช่นกัน เขาใช้ ทีมอย่างเต็มที่ใช้นักเตะอย่างคุ้มค่านะครับความหมายประมาณนี้นะครับเขาก็ชมทีมไทยแล้วก็ฟิลิปโรเลอร์นะครับ มาดูคอมเมนต์นี้นะครับเขาบอกว่าใช่เขาเป็นผู้เล่นสำรองไม่ใช่ผู้เล่นหลักนะครับอันนี้ก็จะผ่านๆไปนะครับ มาดูคอมเมนต์ถัดมาบ้างนะครับเมนต์ถัดมา เขาบอกว่าอันนี้พูดถึงอินโดนีเซียนะครับ อันนี้ก็อาจจะไม่ได้พูดถึงไทยเท่าไหร่นักอันนี้ขอผ่านไปก่อนเนาะนะครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็ คอมเมนต์ถัดมาครับ อันนี้เป็นประเทศไหนไม่รู้นะครับ ไม่รู้ขนาดนั้น เขาบอกว่าพูดตามตรงครับ เขาเป็น ดี เอฟ หรือว่ากองหลังเนี่ยนะครับ ที่เหมาะสมที่สุดในทัวร์นาเมนต์จนถึงตอนนี้นะครับคำทักทายจากนอร์เวย์โอ้มีชาวนอร์เวย์เข้ามาดูด้วยนะฮะ ผมอาจจะพูดมากนิดนึงเพราะว่าเป็นการแปลคอมเมนต์แบบคุยกันไปเหมือนเหมือนคุยกับท่านผู้ชมนะครับ อาจจะพูดมากนิดนึงสดนะครับ มาดูคอมเมนต์นี้ครับ <coughs> ขออภัยนะ เขาบอกว่ามีผู้เล่นลูกครึ่งไทย สามสี่ คนเนี่ยในทีมนี้ด้วยนะฮะเป็นเรื่องปกติในประเทศไทยที่มีทั้งลูกครึ่งและไทยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ในการเล่นซึ่ง มีความสำคัญเท่าเทียมกันใครเก่งเรื่องไหนก็ย่อมมีโอกาสที่จะได้ลงเล่นนะครับ มาดูคอมเมนต์นี้ ส่วนนี้นะครับเขาบอกว่าอย่างไรก็ตามคนไทยส่วนใหญ่นะครับผสมกับชาวจีนแล้วก็เพื่อนบ้านด้วยเช่นกันไม่ใช่แค่ชาวยุโรปเท่านั้น เราเกิดมาแบบนั้นนะครับ ก็มาดูคอมเมนต์ถัดไปนะครับคอมเมนต์ถัดไป อ่ะผมก็พยายามจะไม่แปลคอมเมนต์ที่ไม่ได้เกี่ยวกับไทยนะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวครับผ่านไปก่อนนะครับ นี่ก็ไม่น่าเกี่ยวนะครับดูคอมเมนต์นี้ครับ นี่ไม่เกี่ยวครับ นะครับมาดูคอมเมนต์นี้ครับเกี่ยวแน่นอนนะครับพูดถึงฟิลิปโรเลอร์ เขาบอกว่าฟิลิปโรเลอร์เนี่ยเป็นผู้เล่นที่ซ่อนอยู่นะครับหรือว่าเป็นไพ่ไพ่ไพ่เด็ดนะครับที่โค้ชโพกิ้งเนี่ยซ่อนอยู่เพิ่งเปิดเปิดตัวเปิดเผยในการแข่งขันรอบ ชิงชนะเลิศที่ผ่านมานะครับพิสูจน์แล้วว่าประเทศไทยมีผู้เล่นที่มีความสามารถมากมายและโค้ชโพกิ้งเนี่ย อ่านเกมและเปลี่ยนเกมทุกนัดทำให้อินโดนีเซียแปลกใจมากนะครับแล้วก็มาดูคอมเมนต์ในส่วนที่เหลือนะครับแปลทีละส่วนจะได้ไม่งงมากนะครับ คอมเมนต์ในส่วนที่เหลือเขาบอกว่า เดี๋ยวขอขอครอบเลือกข้อความหน่อยนะครับ โอเค เขาบอกว่าหวังว่านักเตะไทยจะเล่นได้มากในอ่าได้มากกว่านี้นะครับจะได้เข้าไปเล่นได้มากกว่านี้ใน J League หรือ K League นะครับโดยเฉพาะโรลเลอร์เขาเร็วและเต็มไปด้วยทักษะขอแสดงความยินดี กับอินโดนีเซียด้วยนะครับเขาแสดงความยินดีเรื่องอะไรดูด้วยนะครับที่ผู้เล่นมีมีอายุน้อยนะครับแล้วก็โค้ชชินเนี่ยแสดงสปิริตและเล่นได้ดีตอนนี้ ยู ยี่สิบสามของคุณแข็งแกร่งที่สุดในอาเซียนแล้วนะครับ <coughs> ขออภัยอ่ะมาดูคอมเมนต์ถัดไปนะฮะคอมเมนต์ถัดไป พยายามจะเลือกอันที่เกี่ยวข้องกับไทยนะครับลองดูอันนี้ครับเกี่ยวไหมนะครับเป็นภาษาอินโดนีเซียเลยนะฮะการแปลก็ยากกว่าภาษาอังกฤษเยอะนะฮะ บอกเลยบอกว่าณวินาทีนี้ครับการสูญเสียอาหารนะฮะหรือเบอร์เบอร์สิบสองของอินโดนีเซียเนี่ยมีอิทธิพลอย่างมากต่อผู้เล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับแบ็กซ้ายของเขาก็จะมาเจอกับฟิลิปโรเลอร์เนี่ยแหละนะครับกันในแง่ของเอโดนะครับนักผู้เล่นของเขานะครับผมคิดว่ามีผู้เล่นผู้เล่นสองคนนี้ค่อนข้างห่างกันนะครับทดแทนกันไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ไม่ได้พูดถึงทีมไทยมากนักเนาะอันนี้ผ่านไปก่อน มาดูคอมเมนต์นี้ครับ เขาบอกว่าเขาวิ่งทั้งเกมราวกับเขาว่าไม่รู้สึกเหนื่อยหลายคนสงสัยว่าคนนี้เป็นยาสลบโดปปิ้งไม่ใช่ยาสลบครับมันน่าจะแปลว่า ใช้สารกระตุ้นนะครับโดปนะฮะ แปลให้ใหม่เขาวิ่งทั้งเกมราวกับเขาไม่รู้สึกเหนื่อยหลายคนสงสัยว่าคนนี้ใช้สารกระตุ้นโอ้แรงครับอันนี้แรง บอกว่าฟิลิปโรเลอร์ใช้สารกระตุ้นเดี๋ยวมาดูคอมเมนต์ย่อยดิมีคน yes I think so อันนี้ฉันเห็นด้วยนะครับโหมีคนคิดอย่างนี้จริงด้วยเหรอครับเนี่ย อันนี้อ่ามีคนมาด่าครับตามที่อ่านเลยนะครับ ไม่ใช่ด่าหรอกเขาเขาอาจจะด่าคนที่ไปไปกล่าวหาว่าใช้สารกระตุ้นนะอันนี้ครับ สารกระตุ้นบ้าสิอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะ มาดูคนนี้เขาบอกว่ายังไม่มีการแถลงอย่างเป็นทางการนะครับก็อย่าเพิ่งไปเชื่ออะไรอย่างนั้นนะฮะ มาดูคอมเมนต์นี้ครับ เกี่ยวไหมนะครับไม่เกี่ยวผมก็จะผ่านนะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับของไทยนะครับผ่านไปก่อน มาดูคอมเมนต์นี้ครับเกี่ยวแน่ๆ นะครับ เขาบอกว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ฉันชอบที่สุดในนัดที่ในนัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยเขาเร็วมากแล้วก็ยังเต็มไปด้วยทักษะนะครับคนนี้ก็ชมนะครับไม่รู้ว่าแฟนบอลชาวอะไรมองไม่ออกเหมือนกันในชื่อนี้นะ อ่ะ มาดูอันนี้ ดูแล้วไม่น่าจะเกี่ยวกับกับ ไทยหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูครับ เขาบอกว่าผู้เล่นชาวอินโดนีเซีย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นนักเตะเยาวชนอายุต่ำกว่า ยี่สิบสาม ปีเขาไม่มีประสบการณ์มากนักในการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ และนักเตะบางประเทศมีเพียงขอขออภัยครับนักเตะต่างประเทศมีเพียงสามคนเท่านั้นนะครับ ก็ยังไม่ได้กล่าวถึงไทยนะ บอกว่ามันเหมือนกับประเทศไทยกับอินโดนีเซีย ยู ยี่สิบสาม แต่ไทยแกร่งมากเล่นดีโค้ชอินโดนีเซียกล้าหาญมากในการลงสนามให้ผู้เล่นอายุน้อยลงสนามเนี่ยครับเพราะฉะนั้นอขอแสดงความยินดีกับไทยด้วยนะครับ มาดูคอมเมนต์ถัดไปครับเกี่ยวไหมเนี่ยคราวนี้นะครับ เกี่ยวแน่ๆมีคำว่าโดบมาแล้วนะฮะเขาบอกว่าและฉันคิดว่า นะครับ คงไม่มีดราม่าทีมอินโดที่นี่กล่าวหาว่าเขาใช้สารกระตุ้นนะครับจริงๆใช่ไหมนะครับเพียงเพราะเขามีทักษะและความสามารถในการวิ่งไปรอบๆนะครับโดยไม่ทำให้คุณเบื่อหน่ายกับการกล่าวหาว่าเขาใช้ยาเสพติดนะครับ มาดูคอมเมนต์ถัดไปครับ คนนี้แซ่บมากอันนี้ไม่เกี่ยวกับการเล่นนะ <laughs> อันนี้ มาดูคอมเมนต์ถัดไปครับ ขอเป็นคนแรกที่สัมผัสดวงตาของฉันนะครับอันนี้ก็ไม่เกี่ยวละอันนี้ครับคือไม่ได้เกี่ยวกัน อ่าไม่ได้เกี่ยวกับการเล่นเนาะเขาบอกว่า Fast Rocket Roller จากประเทศไทยก็เหมือนว่าเอ่อ Rocket เนี่ยเหมือนกับหัวกระสุนอะไรพวกนี้เออหัวจรวดอะไรพวกนี้นะก็เกี่ยวกับข้องกับความเร็วนะเขาจะชมว่าคนนี้มีความเร็วสูงมากนะครับจากไทยแลนด์เนี่ยจากนักเตะไทยนะครับ มาดูคอมเมนต์ถัดไปครับโอ้อันนี้ แรงนะอันเนี้ยเขาบอกว่า เขาเหมือนกับคนที่ใช้สารกระตุ้นนะครับ นะครับชอบใช้สารกระตุ้น ทั้งๆที่เป็นตัวสำรองนะครับแต่ว่ามาว่าวิ่งได้ดีใช้สารกระตุ้นหรือเปล่าอันนี้จริงจังหรือว่าแซวนะครับ มาดูคอมเมนต์นี้ครับนี่ภาษาอินโดนีเซียนะครับ ฉันว่าเขาปกตินะนะครับ มาดูคนนี้ครับ อับอายที่จะกล่าวหาเขาโดยไม่มีหลักฐานก่อนจะพูดอะไรกรุณาใช้สมองคิดก่อนปกติโรลเลอร์วิ่งเร็วอย่างที่เห็นคนนี้ก็ถือว่าติดตามบอลไทยได้ดีนะคนนี้ชาวอินโดนีเซียนะครับ ขออนุญาตพูดมากนิดนึงนะเพราะเพราะเป็นการเหมือนแปลสดไปด้วยเนาะแปลสดไปด้วยคุยไปด้วยนะครับ มาดูคอมเมนต์ ถัดไปนะครับมีอีกไหมเนี่ย เกี่ยวถ้าไม่เกี่ยวผมขอผ่านนะ ถึงเวลาอะไรเนี่ยผ่านอันนี้ผ่านครับมาดูคอมเมนต์นี้ครับ ทั้งเกมไม่สามารถทำอะไรทีมชาติไทยได้แล้วมาอ้างว่าประเทศไทยใช้สารกระตุ้น นี่คือ สี่ศูนย์ ที่ง่ายที่สุดนะครับ อันนี้ประเทศอะไรเนี่ยดูชื่อน่าจะคนไทยนะอันนี้ปกติผมจะไม่แปลคนไทยนะเพราะปฏิเสธความจริงว่าเป็นแค่รองแชมป์ไม่มีแชมป์อยู่ในมือ นะครับมาดูคอมเมนต์ย่อยกันครับโอ้นี่ไปท้าทายเขาขนาดนี้นะฮะเขาบอกว่าไทยเป็นทีมที่โดนองค์เอาองค์การสารกระตุ้นโลกเนี่ยต้องสงสัยนะครับไทยก็ ยังต้องแก้กฎข้อกฎหมายในตรงนี้อยู่เนาะเพราะว่าติดในเรื่องของข้อกฎหมายจึงโดนห้ามใช้ธงชาตินะครับ แล้วก็ เดี๋ยวแก้ไขกันต่อไปนะครับแต่ก็ยังช้าอยู่นะ เป้าหมายของอันนี้ผ่านครับอันนี้ไม่ไม่ได้เกี่ยวนะครับมาดูคอมเมนต์ ถัดมานะครับ ก็ <coughs> เดือดอยู่นะ ยูอินโดนีเซีย ยู ยี่สิบสามพบไทยซีเนียร์บวกยาบวกสารกระตุ้นโอ้โหอันนี้แรงครับแรงนะฮะคิดว่าไทยใช้สารกระตุ้นจึงชนะได้อะไรเงี้ยนะครับ เขาบอกว่า ทีมที่เป็นแค่ทีมไทยบีนะครับไม่มีตัวหลักอยู่หลายตัวเลยแต่ก็ชนะ สี่ศูนย์ นะมาดูคนนี้บ้าง คนนี้น่าจะเป็นชาวอินโดนีเซียนะดูจากชื่อ ว้าวทำไมคุณเชื่อสิ่งที่ไม่ไม่จริงนะครับหรือว่าเป็น fake news นะครับคนนี้ก็เป็นชาวอินโดนีเซียที่ ถือว่าคอมเมนต์ดีนะคอมเมนต์อยู่บนพื้นฐานความจริงนะครับ คนนี้บอกว่าใช่ <coughs> ขอไปนะครับวันนี้เจ็บคอมากเลย ใช่เรายอมรับเกี่ยวกับการถูกแบนธงชาตินะครับเพื่อสนับสนุนการ เกี่ยวกับสารต้องห้ามเนี่ยเราโดนแบนนะครับเราโดนแบนในส่วนนี้นะครับ แต่ฟุตบอลในฟุตบอลเนี่ยไม่มีสารกระตุ้นอย่างแน่นอนเพราะเราโดนแบนแล้วเราจะทำไปเพื่ออะไรนะครับ แล้วก็ มีอีกหนึ่งคอมเมนต์อ่ามีอีกหนึ่ง ฉันไม่เข้าใจว่าพวกแฟนชาวอินโดนีเซียถึงคิดแบบนั้นมันเป็นความคิดที่เด็กมากนะครับอันนี้ก็ตอบโต้เข้าไปนะครับมาดูคอมเมนต์นี้นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ มาดูคอมเมนต์นี้คอมเมนต์นี้โอ้โห ดูท่าทางจะมีดราม่านะครับ เขาบอกว่าเป็นธรรมดาที่อินโดนีเซียจะแพ้ไทยเพราะผู้เล่นของอินโดนีเซียยังใหม่และอายุน้อยกว่าขณะที่ไทย เป็นผู้เล่นอาวุโสทั้งหมดอันนี้ก็ คอมเมนต์ปกตินะนึกว่าจะมีสารกระตุ้นอะไรมาอีกนะฮะ <laughs> มาดูมาดูคอมเมนต์ย่อยนะครับ ใส่นักเตะรุ่นพี่เข้าไปผลก็เหมือนเดิมนะครับอันนี้ชาวอินโดนีเซียมาตอบนะครับต่อให้ ใส่นักเตะเก่าๆไปผลก็เหมือนเดิม มาดู คอมเมนต์ถัดมานะครับ มีแต่ประเทศไทยเท่านั้นที่มีอำนาจมากกว่าอินโดนีเซีย แค่ยอมรับมันนะครับมีผลการแข่งขันที่ มีทีมที่ดีกว่าอินโดนีเซียนะครับแต่คุณต้องยอมรับมันมาดูคอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ถัดมา อดใจเราชมไทยพรีเมียร์ลีกได้หลังจากจบรายการนี้นะครับ มาดูอีกครับ เขาบอกว่ากรรมการโกงยังไงอินโดอันนี้ไม่เกี่ยวเกลียนแล้วอันนี้เกลียนแล้วนะครับ มาดูคอมเมนต์ถัดมาครับ นักเตะที่บอกว่าใช้สารกระตุ้นนะครับโดปสารกระตุ้นเนี่ย นะครับแต่เป็นเรื่องตลกที่ฟิลิปโรเลอร์ อะไรนะปกป้องทีมชาติไทยผู้เล่นของเรายังเรียนวิชาอะไรชุดเศษส่วนการคูณเหมือนว่ากำลัง กำลังเรียนพื้นฐานอยู่เลยนะอันนี้ก็ ออกแนวว่าไม่ไม่เชื่อว่านักเตะไทยใช้สารกระตุ้นนะครับ มาดูคอมเมนต์ถัดมาครับ สิงคโปร์น่าเข้ารอบครับ นะน่าจะแข่งขันได้สูสีมากขึ้นมาดูอ่าคอมเมนต์ถัดมานะครับ โอ้อันนี้อันนี้แรงครับ บอกว่า he he doping นะครับใช้สารกระตุ้นนะครับเขาเติมสารกระตุ้นนะครับโอ้โหนี่แรงแรงนะแรง โอ้โหกล่าวหากันอย่างนี้เลยครับ อ่ามาดูคอมเมนต์ถัดมาครับ อ่าผ่านนะครับผ่านอันนี้ ดูคอมเมนต์นี้ครับอาจจะช้านิดนึงนะฮะช้านิดนึง คนไทยเนี่ยทีมไทยเนี่ยมีผู้เล่นอ่าเขาเรียกว่า ลูกครึ่งน่าจะแปลว่าผู้เล่นสัญชาติไทยแบบเป็นลูกครึ่งอ่ะเยอะนะครับน่าจะแปลว่าประมาณนี้ อันนี้บอกว่าอินโดนีเซียก็มีด้วยนะครับ มาดูคอมเมนต์ถัดมาครับเกี่ยวกับฟิลิปโรเลอร์นะครับ นะก็ ฟิลิปโรเลอร์ นะครับเป็นคนตัวเล็กเนี่ยแต่เร็วเหมือนรถไฟเหาะนะครับอันนี้ก็ชมมานะครับ มาดูคอมเมนต์ถัดมาครับวันนี้เกี่ยวกับสารกระตุ้นอีกแล้ว นะครับมีคำว่า doping ทีมชาติไทยโดนแบนจากหน่วยงาน ตรวจสารกระตุ้นโลกนะครับคุณยังเชื่อไหมว่าเขาไม่ใช้ยาโดปเอ๊ะทำไมแฟนบอล ในย่านนี้ถึงบอกว่าใช้ สารกระตุ้นฮะ เขาบอกว่าร้องไห้ให้ดังขึ้นอาจจะมองว่าเนี่ย อิจฉาทีมชาติไทยเลยสิร้องไห้ ร้องเลยร้องไห้อิจฉาทีมชาติไทยนะครับประมาณนั้นนะ มาดูคนนี้บ้างนะครับแต่คนนี้เม้นดีหลายครั้งแล้วนะนะครับ ยังไม่มีคำแถลงอย่างเป็นทางการนะครับโปรดอย่าเผยแพร่ข่าวปลอมนะครับ เออวิธีการดูช่องของผมให้เข้าใจก็คือดูภาพด้วยนะ <laughs> ถ้าบางคนดูอ่านแปลฟังอย่างเดียวไม่เข้าใจนะนะครับดูภาพไปด้วยว่าเราพูดถึงอะไรอยู่ในตรงนี้ครับ คนนี้เขาบอกว่าอันนี้จะเป็นคนไทยนะเขาบอกว่า Day of Philip นะครับวันแห่งฟิลิปโรเลอร์ คนนี้บอกว่า Day of Philip เอ่อ Doping นะครับวันของ เอ่อ วันของฟิลิปใช้สารกระตุ้นนะครับแปลประมาณนี้นะครับ วันแห่งการใช้สารกระตุ้นของฟิลิปอ่ะอันนี้ก็แรงครับแรงนะตัวนี้นะ ถ้าผมเป็นฟิลิปนะผมฟ้องเพลินเลยนะเนี่ยนะ อ่ามาดูคนนี้บ้างนะครับ คนนี้ เขาบอกว่าฮ่าฮ่าฮ่าเรื่องการใช้ สารกระตุ้นเนี่ยนะครับ ของไทยเนี่ยคือเล่นมาจากข่าวลือจากแฟนอินโดนะครับหรือว่าเป็น fake news จากแฟนอินโดนี่เอง นั่นก็แสดงว่า ในอินโดเนี่ยมีการปล่อยข่าวว่าไทยเนี่ยใช้สารกระตุ้นนะนักเตะไทยใช้สารกระตุ้นนะแล้วก็มีคนเชื่อนะครับผมเดาเหตุการณ์ได้ประมาณนี้นะฮะเขาถึงแบบ เอ่อมาบอกว่าใช้สารกระตุ้นนะครับ ฟิลิปเลอร์ใช้สารกระตุ้น แพ้ไม่ต้องดูหมิ่นทีมชาติไทยว่าใช้สารกระตุ้นนะฮะมันเป็นความจริงนะครับที่สอนในโรงเรียนนะครับ คือหัดหัดยอมรับความจริงบ้างประมาณนั้นนะครับ มาดูความส่วนที่เหลือของคอมเมนต์ครับความแตกต่างระหว่างอดีตอาณานิคมอังกฤษนะครับกับชาวดัตช์อะไรนี้อันนี้ยาวไปแล้วอันนี้ ผ่านแล้วกันอันนี้มันจะเกี่ยวกับเรื่องของ สัญชาติเชื้อชาติอะไรประวัติศาสตร์แล้วนะครับมาดูคอมเมนต์ถัดมาครับอันนี้ลองดูนะ อันนี้ไม่เกี่ยวครับการเลี้ยงปลาดุกอร่อยที่สุดนะครับ เขาบอกว่าเป้าหมายประเทศไทยทั้งหมด ในขณะที่เขาไม่ใช่ผู้เล่นหลักนะครับ อย่าลืมว่าประเทศไทยถูกคว่ำบาตรจากหน่วยงานตรวจสารกระตุ้นโลกนะครับ นะครับ เอ่อเพราะ ไม่เปิดรายงานนักกีฬาก็อาจจะบอกว่าประเทศไทยเนี่ยข้อกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยมันยังไม่เป็นไปตามสากลของโลกมันก็เลยโดนแบนอยู่นะครับอันนี้ข้อมาอธิบายนะครับ นะครับก็รอแก้กฎหมายกันต่อไปนะครับมาดู มาดูคอมเมนต์ถัดมานะครับ คนนี้ก็บอกว่า ร้องไห้มากขึ้นอะไรเงี้ย มาดูคอมเมนต์ถัดมาครับ เขาบอกว่าแล้วอินโดนีเซียล่ะนะครับ ประเทศเราก็มีปัญหาเหมือนกันโดนแบนเหมือนกันเป๊ะนะฮะคุณแค่โยนความผิดให้ประเทศไทยนะฮะทำตัวเป็นเด็กดีซะบ้างนะครับ คนนี้ก็ค่อนข้างห้ามปรามของชาว อินโดนีเซียของไทยก็อย่าไปถล่มอะไรด่าเขามากนะเพราะว่าเราก็ทำตัวดีๆไว้ครับเราชนะอย่างหล่อๆแล้วกันนะครับอย่าไปเกรียนแต่เขา มาดูคอมเมนต์นี้ครับท้ายที่สุดแล้วอินโดนีเซียก็ถูกองค์กรสารกระตุ้นโลกเนี่ยครับ คว่ำบาตรเช่นกันการใช้ยาการใช้ยากระตุ้นสารกระตุ้นเนี่ยเป็นเรื่อง หลอกลวงแพ้ก็รับไว้ไม่มีข้อแก้ตัวใดๆนะครับอาจจะอย่า อย่าไปเชื่อข่าวลวงมากนะครับเป็นเรื่องหลอกลวงนะครับเรื่องการใช้ยาของ นักเตะไทยนะครับใช้สารกระตุ้นเนี่ยมาดูคอมเมนต์ถัดมาครับ ทีมอินซีย่างอันนี้นี้ไม่เกี่ยวแล้วครับ ทีมอินซีย่าง อ่ะคนนี้บอกว่าฉันไม่คิดว่า ฉันกำลังวิจารณ์ผู้เล่นชาวไทยทีละคนเราในฐานะประเทศที่ใหญ่กว่าไม่ควรมีอะไรนอกจากประเทศที่มีทุน แอล จี บี ที นะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยจะเกี่ยวเท่าไหร่นะครับ โดปปิ้งโหอันนี้เดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์ย่อยหน่อยนะครับใช้ยาโดปนะครับทำไมเขาเชื่อกันเยอะจัง มาดูคนนี้ครับตัวห้ามปรามนะครับเขาเรียกว่าตัวเบรกนะฮะเบรกชาติชาติตัวเองเขาบอกว่า มันไม่เป็นความจริงทำไมถึงพูดได้ว่าเป็นการใช้สารกระตุ้นนะครับหรือว่ายาโดปเนี่ย นะครับและยังไม่มีแถลงการอย่างเป็นทางการจาก เอ เอฟ เอฟ หรือ ฟีฟ่า นะครับคนนี้เขาบอกว่า ใช้เป็นภาษาอินโดนีเซียนะครับคุณแพ้แล้วคุณไม่จำเป็นต้องมีเหตุผล นับร้อยนับพันมาหักล้างอะไรทั้งสิ้นนะฮะ มาดูคอมเมนต์นี้นะฮะ ไม่นะนะครับถ้าจริงก็พิสูจน์ตัวเองสินะครับก็ไม่เห็นด้วยว่าไอคนนี้บอกว่าใช้สารกระตุ้นนะนะครับ อันนี้คนไทยบอกตลกจังเลยพวกนี้นะครับมาดูคอมเมนต์นี้ครับ เขาบอกว่าฉันแค่มีเหตุผลนะฮะและฉันรู้ ด้วยว่านั่นเป็นแค่ข่าว news หรือว่า fake fake news นะครับอ่าเป็นเป็นข่าวลวงหรือว่า fake news นะครับ อ่า ก็มีหลายคนอยู่นะครับที่เชื่อ fake news นะฮะคนนี้ด้วยเขาเขาบอกว่า player ไทยครับใช้สารกระตุ้น นะครับโหอันนี้แรงครับทำไมเขาเชื่อกันเยอะมากเลยนะ ก็แสดงว่าข่าวในต่างประเทศนี้ถือว่าแรงมากนะฮะเรื่องนี้น่าจะเป็น fake news ด้วยนะ เขาหมายถึงว่าปลาโลมาหรือ dolphin เหรออันนี้อันนี้เอาฮานะฮะ มาดูคอมเมนต์ถัดมาครับเขาวิ่งตลอดทั้งเกมมันไม่สมเหตุสมผลเลยนะครับที่ตัวสำรองจะทำแบบนั้นได้ เอ๊ะทำไมตรรกะแปลกๆนะครับตัวสำรองก็วิ่งก็วิ่งเร็วได้ก็วิ่งทั้งเกมได้เหมือนกันนะเขาอาจจะมองว่าแปลกๆเลยแบบใช้สารกระตุ้นเปล่าวะอะไรอย่างนี้นะฮะ นะครับฟิลิปเวลเลอร์วิ่งเร็วอยู่แล้วครับใครดูไทยลีกจะเห็นนะเขาเล่นอย่างนี้นะครับ ตลอดนะ เขาบอกว่าอิ่มแล้วไม่ได้กินข่าวลวงนะครับจากสื่ออินโดนีเซียนะครับคนนี้บอกว่าข่าวลวงทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ fake news เขาเป็นผู้เล่นสำรองนะครับ จะสื่อประมาณว่าผู้เล่นสำรองแต่ทำไมวิ่งอย่างนั้นนะครับวิ่งเหมือนฟิตมากเลย เขาขาดหายไปสองนัดล่าสุดดังนั้นผมรู้ว่าเขายังฟิตอยู่อันนี้มองว่าอ่ะยิ่งไม่ได้ลงยิ่งฟิตไงนะครับ มาดูคอมเมนต์ถัดมาครับ เพราะเป็นผู้เล่นตัวสำรองที่มียังมีความเร็วอยู่นะครับเพราะเขาก็ยังเล่นอยู่แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวขอแปลใหม่อีกทีนะแปลไม่หมด ไม่เข้าใจนะครับฟุตบอล อย่าอะไรอย่าร่วมคอมเมนต์คนอื่นจะหัวเราะที่หลังนะครับอ๋อก็คนนี้ก็มาห้ามปรามเพื่อนนะครับถ้าไม่เข้าใจก็อย่าคอมเมนต์เลยดีกว่านะครับเขาจะมองว่า มันตลกนะครับมาดูคอมเมนต์นี้บ้างนะครับ โอเคประเทศไทยเป็นทีมที่ถูกคว่ำบาตรจากหน่วยงานสารกระตุ้นโลกนะครับเช่นกันเนื่องจากไม่รายงานต่อหน่วยต่อต้านการใช้สารต้องห้ามเกี่ยวกับกีฬาของตนเองเป็นธรรมดาที่หลายคนสงสัยก็แสดงว่าเขาก็เชื่อกันจริงนะเรื่องเรื่องสารกระตุ้นเนี่ยนะครับ มาดูคอมเมนต์นี้ครับใช่ทุกคนยอมรับมันเพราะมันมันเปลี่ยนไม่ได้แต่ถ้าพิสูจน์แล้วมันไม่ยุติธรรมเหรอนะครับลองเปลี่ยนความคิดของคุณก่อนนะครับคนนี้บอกว่า อาจจะไม่ยุติธรรมนะครับมันก็สงสัยกันได้นะครับนะ มาดูคอมเมนต์ถัดมาครับ เคสของไทยก็แบบแบบเดียวแบบเดียวกันกับเรานะพี่นะครับเคสแบบเดียวกันมีมานานแล้วแค่มีช่องทางให้บิดเบือนข้อเท็จจริงนะครับเมื่อเร็วนี้ข่าวการใช้สารต้องห้ามเริ่มต้นต้นจากช่องที่ไม่รู้จักเขาบอกว่า ข่าวพวกนี้ที่ออกมาเรื่องอนักเตะใช้ใช้สารกระตุ้นเนี่ยมันมาจาก ช่องที่เป็น fake news นะครับเป็นช่องที่คนไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะ นะครับแต่ก็ยังเชื่อกันอีกนะครับ แต่อันนี้ก็เป็นชาวอินโดนีเซียนะเราจะสังเกตว่าเห็นชาวอินโดนีเซียมีทั้งเชื่อและไม่เชื่อนะครับ เขาบอกว่าที่แปลกคือ เอ เอฟ เอฟ นะครับไม่มีข่าวข่าวนักเตะไทยที่ใช้สารต้องห้ามข่าวเดียวคือชาวอินโดนีเซีย นะครับข่าวข่าวข่าวเดียวคือสื่อมาจากชาวอินโดนีเซียนะครับอับอายที่คุณเผยแพร่ข่าวลวงนะครับข่าวหลอกลวงนะครับหรือว่า fake news มาดูคอมเมนต์ถัดมาครับ เป็นเนื้อหาที่ทำให้ชาวอินโดนีเซียอับอาย นะครับ มาดูคอมเมนต์ถัดมาครับเป็นภาษาอินโดนีเซียอีกเหมือนเดิม ใช่ มันเป็นเพราะคนต้องสงสัย ตอนนี้นะครับเอลคานอ่าแบ็กกอดนะครับก็กำลังถูกเล่นหรือว่ากำลังถูกตรวจสอบโดยสิงคโปร์นะครับเพื่อถูกกักกันแม้ว่าเขาจะเล่นกับลาวนะครับคนไม่สงสัยบ้างเลยเหรอนะครับมาเปลี่ยนวิธีคิดกันเถอะเขาบอกว่าแม้แต่ทีมนักเตะของเขาเองอ่ะก็เคยจับไปตรวจนะครับน่าจะเป็นเอลคานแบ็กคอร์ดนะครับเพื่อกันไว้ไม่ให้เล่นกับลาวนะครับในตรงนี้ อันนี้ก็รื้อฟื้นกันไปนะครับ มาดูคอมเมนต์ถัดมาครับชาวอินโดนีเซียไม่เชื่อใน เอ เอฟ เอฟ นะครับ อย่างไรก็ดีนะครับเอลคานสามารถทำ สามารถลงเล่นใน เอ เอฟ ได้นะครับ ทำ ทำแบบนั้นได้นะครับเป็นปกติที่ชาวอินโดนีเซียจะสงสัย อย่ามาทำตัวเป็นผู้ใหญ่นะครับแซงทำเป็น ว่า ยอมพ่ายแพ้ นะครับ ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นคนนี้ก็ยังสงสัยอยู่ว่า ฟิลิปโรเลอร์เนี่ยใช้สารกระตุ้นนะครับ ใช่ใช่ชาวอินโดนีเซียนะครับกระหายคำสรรเสริญเยินยออันนี้เดี๋ยวจะแปลอีกสักหน่อยนึงครับแปลให้จบคอมเมนต์ย่อยนี้ผมก็จะพอละ คุณเปลี่ยนวิธีคิดของคุณอย่าส่งต่อความคิดของพวกล่าในคมดัตอันนี้ไม่ค่อยเกี่ยวแล้วนะครับผ่านอันนี้ก็เป็นเรื่องเรียนอ่อนไปแล้วนะครับ โคที อ่ะก็แปลได้ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้น สรุปคร่าวๆคือ เหมือนกับว่ามี fake news เกิดขึ้นในอินโดนีเซียแล้วมี แฟนบอลบางส่วนนะเชื่อนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยหรือว่าเขาสงสัยประเทศไทยเนี่ยใช้สารกระตุ้นนะครับเพราะว่านักเตะไทยเนี่ยวิ่งกันดีเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะฟิลิปโรลเลอร์เนี่ยนะครับโดนกล่าวหานะครับอย่างเขาเรียกว่าอย่างไม่ยุติธรรมแหละเพราะว่า ก็คงไม่ได้มีการการแถลงการจากฟีฟ่าหรือว่าการตรวจ อะไรอย่างอย่างถูกต้องหมายถึงว่าตรวจขึ้นมาแล้วก็ ไทยใช้สารกระตุ้นหรืออะไรเงี้ยมันไม่มีมาเลยยกเว้นมาจาก fake news นะครับในตรงนี้เพราะฉะนั้น เรา เราก็ไม่รู้จะทำยังไงกันเนาะในตรงนี้เราก็แค่เป็นผู้เสพเสพคอมเมนต์ในตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นใครอยากคอมเมนต์อะไรก็ไปที่เพจของ เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับตรงนี้ได้นะครับแต่ก็คอมเมนต์กันดีๆนะไว้หน้าประเทศกันบ้างนิดนึงเนาะอ่ะก็ ฝากไว้เท่านี้ว่าจะไม่มีดราม่าก็มีดราม่าเรื่องสารกระตุ้นจนได้เนาะในตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นคอมเมนต์เหล่านี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของแฟนบอลนะครับไม่ใช่เหมารวมว่าเขาจะคิดอย่างนั้นทั้งประเทศเนาะมันก็มีทั้งคนที่ คิดดีคิดไม่ดีนะครับปะปนกันไปในตรงนี้เพราะฉะนั้น เราก็ ดูเป็นคนไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เท่านี้ก่อนรู้สึกว่าจะยาวเกินไปแล้วนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ